พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสในเรื่องของการปฏิบัติหลักธรรม ที่ช่วยให้ฆราวาสนั้นประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขในชีวิตปัจจุบัน โดยสรุปหลักๆก็มีสี่ประการสำคัญด้วยกัน พร้อมกับวิธีปฏิบัติอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ธรรมสี่ประการหรือหัวใจเศรษฐีในปัจจุบัน เป็นหลักธรรมสำหรับผู้ที่ยังครองเรือนอยู่ ที่อยากมีความสุขทางโลก มีทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สิน ใช้สอยอย่างสะดวกสบาย และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างดี ประการแรกก็คืออุฏฐานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความขยัน คือการหาทรัพย์อย่างชาญฉลาดอย่างมีปัญญา ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว แต่ต้องประกอบไปด้วย ความเชี่ยวชาญในอาชีพ ไม่ว่าจะทำกสิกรรม หรือค้าขายรับราชการหรือศิลปะวิทยาการ ต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำนั้นๆ และไม่เกียจคร้านมีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงใช้ปัญญาในการจัดการ รู้จักสอดส่องหาวิธีการก็คืออุบาย เพื่อมาพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญบริหารเป็น ก็คือสามารถลงมือทำเองได้ และสามารถบริหารจัดการให้ผู้อื่นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือประการแรก ประการที่สองก็คืออารักขสัมปทา เป็นความถึงพร้อมด้วยการรักษา คือการคุ้มครองทรัพย์ที่หาได้มาโดยชอบธรรม ทรัพย์ที่ได้มาโดยหยาดเหงื่อแรงงานต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อป้องกันความเสี่ยง อย่างเช่นภัยภายนอก ก็คือถูกริบโดยมิชอบ เช่นจากโจรผู้ร้าย จากอัคคีภัย ก็คือไฟไหม้หรืออุทกภัยน้ำท่วม ส่วนภัยภายในก็คือ อย่างเช่นทายาทที่ไม่รู้จักคุณค่า หรือชอบล้างผลาญทรัพย์สินก็ให้ระมัดระวัง รวมถึงหลักการที่จะต้องรักษาทรัพย์ที่ได้มาอย่างถูกต้องโดยชอบธรรม ไม่ให้สูญหายไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ ส่วนประการที่สามก็คือ กัลยาณมิตรตา เป็นความมีมิตรดี คือการเลือกคบคนและซึมซับสิ่งดีๆ การอยู่ร่วมกับผู้ที่มีคุณภาพชีวิต มีจิตใจสูง โดยการเลียนแบบหรือการฝึกฝนตามมิตรที่ดีในสี่ด้าน ก็คือในด้านศรัทธาสัมปทา ก็คือมิตรที่มีความเชื่ออย่างมีเหตุและผล อย่างมั่นคง สอง ศีลสัมปทา มิตรที่มีความประพฤติดีมีระเบียบวินัย สำรวมกายวาจาใจ สาม จาคะสัมปทา ก็คือมิตรที่มีความเสียสละไม่เห็นแก่ตัว สี่ ปัญญาสัมปทา มิตรที่รู้เท่าทันโลกและชีวิต ซึ่งวิธีปฏิบัติก็ให้เข้าไปคุยสนทนา หรือติดตามศึกษาจากมิตรที่ดีเหล่านั้น เพื่อมาเป็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตของเรา ฉะนั้นมิตรที่เราควรเข้าหาก็คือ มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ และก็มิตรที่มีปัญญานั่นเอง ส่วนประการที่สี่ก็คือ สมชีวิตา เป็นการเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุล คือการบริหารรายรับรายจ่ายให้เหมาะสมกับฐานะ โดยมีจุดสมดุลก็คือรู้จักตนเอง คือรู้จักยอดเงินที่เข้าและยอดเงินที่ออกอย่างชัดเจน ไม่ฟุ่มเฟือยก็คือไม่กินทิ้งกินขว้าง เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสเคี้ยว ผลมะเดื่อ คือมีน้อยแต่ใช้มากจนเกินตัว ไม่ฝืดเคือง คือไม่ตายอดตายอยาก คือมีมากแต่ตระหนี่จนชีวิตลำบาก ซึ่งหลักการที่ควรทำก็คือ รายได้ต้องมากกว่ารายจ่าย และรายจ่ายต้องไม่ท่วมรายรับ เหมือนคนที่ถือตาชั่งที่รู้ความสมดุลของน้ำหนักตลอดเวลา คือรู้วิธีใช้จ่ายให้สมดุล ส่วนการเติมเต็มก็คืออบายมุขสี่เนี่ยไม่ควรที่จะทำ เพื่อให้ทรัพย์และสุขที่ได้มาเนี่ยให้อยู่คงถาวร พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้ปิดทางไหลออกของทรัพย์สี่ประการนี้ ก็คือไม่ให้เป็นนักเลงหญิง ก็คืออย่าหมกมุ่นอยู่ในกามคุณจนเสียการเสียงานหรือเสียทรัพย์ไป สอง ไม่เป็นนักเลงสุราก็คือการเสพของมึนเมาที่ทำลายสติและก็สุขภาพ สาม ไม่เป็นนักเลงการพนัน ก็คือทางลัดที่นำไปสู่การล่มจมของทรัพย์สินนั่นเอง และสี่ ไม่คบคนชั่วเป็นมิตร เพราะว่ามิตรที่ไม่ดีนั้นจะชักจูงไปในทางเสื่อมเสียได้ ฉะนั้นการจะมีความสุขในวันนี้อย่างยั่งยืนต้องเริ่มจากการขยันหาแล้วรักษาดี มีมิตรแท้และใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ทำให้มันพอเหมาะพอดี หากทำได้ครบทั้งสี่ข้อนี้ พร้อมกับปิดทางเสื่อมอีกสี่ข้อไม่เป็นนักเลงหญิงไม่เป็นนักเลงสุราไม่เป็นนักเลงการพนันไม่คบคนชั่วเป็นมิตร ปิดทางเสื่อมปิดอบายมุขชีวิตย่อมประสบแต่ความเจริญเกื้อกูลและมีความสุขอย่างแน่นอนในปัจจุบัน นี่ก็คือหัวใจเศรษฐีหรือการปฏิบัติได้จริงในปัจจุบันถ้าเราสามารถที่จะกระทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนได้